สวัสดีครับ วันนี้จะผมมาอยู่กับรถ isuzu นะครับ เออใครที่เคยเจอปัญหา อของหล่นในเก๊ะกลาง isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับ ของหล่นในเก๊ะกลาง เดี๋ยวจะมาบอกวิธีถอด เพื่อเอาของกันครับ เผื่อบางคนออของหายนะไอของหล่นลงไปนะครับ แล้วก็ อยากจะต้องการถอดเอาของหรือว่าทำความสะอาดครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมา งัดตรงนี้ออกปุ๊บ ครับ ออกมา ตัวสี่เหลี่ยมนี้ใช้ไขควงเป็นแบนงัดตรงนี้ ออก เอ่อจะเห็นรูน็อตนะอยู่นี่ ครับส่วนอีกตัวหนึ่งตรงตรงตรงเบรกมือเนี่ย แกะขึ้นมาได้เลยออก ปึ๊บ แล้วก็ขันน็อตออกตรงนี้ ขันตัวนี้ออกครับ เอาหลังจากไขออกแล้วมันจะมีน็อตอยู่ในเก๊ะเนี่ย อ่าสองตัวนะครับมีฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ครับพอไขออกมา น็อตมันก็จะหลุดสองตัว หลุดแล้ว อ่า เดี๋ยวต่อไปจะมี เออจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อันนี้เราเอาออก ลักษณะของน็อตตัวนี้ครับ เราต้องดัน เออมันเป็นเกลียวนะไขไขตัวกลางขึ้นแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยขึ้นหรอกครับแล้วก็ไขแล้วก็หาอะไรงัดๆหน่อยดันขึ้นให้มันอยู่ลักษณะนี้ ถึงดึงมันออกได้ ครับ เมื่อไขออกหมดแล้วนะครับตามน็อตมีหนึ่งมีน็อตอยู่ตรงเนี้ยสามตัว ครับมันก็จะยกขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ออกได้เลยนี่ครับมันจะโล่งๆเนาะ ออกได้ทั้งยวง เผื่อใครยังไม่เคยถอดแล้วทำความสะอาดเนาะ ครับแต่อันนี้เราแค่เอาของเฉยๆผมก็จะมาดูแค่เอาของ เนี่ยครับ ของคือบัตรกับพวก ไอ้ดอกสว่านผมหล่นไงผมจะมาเอาแล้วก็บัตรที่หาไม่เจอครับเนี่ยมันเก่าบางทีก็อาจจะทำความสะอาด หรือรถนานแล้วไม่ได้ทำความสะอาดก็ลองเก็บดู เนี่ยเป็นวิธีถอดครับ บางคนอาจจะถอด ไม่รู้เนาะว่าถอดยังไง ครับผมก็ไม่เคยถอดแหละนี่เออไม่ใช่ไม่เคยถอดเคยถอดของรถคนอื่นนะรถตัวเองก็เพิ่งเพิ่งถอดครั้งแรกนะครับ แต่วิธีถอดนะที่ง่ายๆเพราะว่าของจะได้ไม่เสียครับ โอเคครับขอบคุณครับ